คุณไม่ได้ขาดแรงบันดาลใจ คุณแค่ยังไม่ได้รู้จักตัวเองดีพอ หลายครั้งที่เรารู้สึกขาดแรงบันดาลใจหรือขาดพลังที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่เราขาดอาจไม่ใช่แรงบันดาลใจที่ต้องหาจากภายนอก แต่คือการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น การเข้าใจตัวเองจะช่วยปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่และนำพาเราไปสู่การพัฒนาที่แท้จริง บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับหลักจิตวิทยาการรู้จักตนเอง Self-awareness พร้อมวิธีการฝึกฝนและกิจกรรมที่ช่วยค้นพบพลังภายในตัวคุณ ทำความเข้าใจ การรู้จักตนเองคืออะไร ความหมายของ Self-awareness การรู้จักตนเองคือความสามารถในการรับรู้และเข้าใจความคิด อารมณ์และพฤติกรรมของตัวเองอย่างชัดเจน ทำไม Self-awareness ถึงสำคัญ ช่วยให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น เพิ่มความมั่นใจในตัวเอง ลดความเครียดจากการไม่เข้าใจตัวเอง เปิดโอกาสให้พัฒนาตัวเองอย่างตรงจุด ความแตกต่างระหว่างรู้จักตัวเองกับแค่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร รู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งหมายถึงการเข้าใจทั้งข้อดี ข้อด้อย ความกลัว ความเชื่อ และแรงจูงใจที่แท้จริง ตัวอย่างคนที่รู้จักตัวเองแล้วเปลี่ยนชีวิตได้จริง คุณน้ำหวาน จากคนที่สับสนกับชีวิตสู่ผู้บริหาร เคยสงสัยว่าตัวเองอยากทำอะไรแต่เมื่อฝึก Self-awareness ด้วยการบันทึกความคิดและอารมณ์ ทำให้เธอค้นพบเป้าหมายที่แท้จริง และก้าวสู่ตำแหน่งผู้บริหารอย่างมั่นใจ คุณต้น รู้จักความกลัวของตัวเองและเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้า ต้นเคยหลีกเลี่ยงงานนำเสนอ แต่เมื่อรู้ว่าความกลัวมาจากการไม่มั่นใจในทักษะ เขาจึงฝึกฝนและปรับมุมมองจนสามารถนำเสนอได้อย่างโดดเด่น วิธีพัฒนาการรู้จักตนเอง Self-awareness ฝึกการสังเกตตัวเองแบบไม่ตัดสิน ให้สังเกตความคิดและความรู้สึกของตัวเองในแต่ละวัน เช่นรู้ว่าตอนนี้รู้สึกอย่างไรและเพราะอะไร เขียนบันทึกความคิดและอารมณ์ จดบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นๆ ความรู้สึกที่มีและสิ่งที่อยากปรับปรุง ช่วยให้เห็นรูปแบบความคิดและพฤติกรรมของตัวเอง ตั้งคำถามเชิงลึกกับตัวเอง ตัวอย่างคำถามเช่น ทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ สิ่งนี้มีผลกับเป้าหมายชีวิตฉันอย่างไร ฉันต้องการอะไรจริงๆ ขอ feedback จากคนใกล้ชิด เปิดใจรับฟังคำแนะนำและมุมมองจากคนที่ไว้ใจ เพื่อเข้าใจภาพตัวเองจากมุมมองภายนอก กิจกรรมเสริมสร้าง Self-awareness เขียนบันทึกความรู้สึกวันละ สิบ นาที ช่วยให้เข้าใจอารมณ์และความคิดตัวเอง ฝึกสติ Mindfulness Meditation ลดความฟุ้งซ่านและเพิ่มความชัดเจนในใจ ตั้งคำถามเชิงลึกกับตัวเองทุกเย็น ทำให้เห็นแนวโน้มและจุดที่ต้องพัฒนา สัมภาษณ์ตัวเอง Self Interview ค้นหาความต้องการและแรงจูงใจ ตัวอย่างกิจกรรมที่คุณสามารถทำได้ทันที เริ่มเขียนบันทึกวันละ สาม ข้อ สิ่งที่รู้สึกดีที่สุดสิ่งที่รู้สึกแย่ที่สุดและสิ่งที่อยากเปลี่ยนแปลง ฝึกสติด้วยการนั่งนิ่ง ห้า นาทีพร้อมสังเกตลมหายใจ พูดคุยกับเพื่อนหรือโค้ชเพื่อรับ feedback ตั้งเป้าหมายการพัฒนาตัวเองหนึ่งเรื่องในเดือนนี้และติดตามผล แรงบันดาลใจไม่ได้เกิดจากภายนอกเสมอไป แต่เกิดจากการเข้าใจและรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง Self-awareness เป็นกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ในใจคุณ เมื่อลงมือฝึกฝนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คุณจะพบว่าแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นในชีวิตจะตามมาเองอย่างเป็นธรรมชาติ